เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องถ่านไฟเก่าสามีไร้หัวใจ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ณ โรงเรียนอนุบาลเด็กเล็กแห่งหนึ่งสร้อยระย้าสาวสวยยืนเกาะลูกกรงเหล็กด้านนอกของโรงเรียน เธอคอยชะเง้อมองเมื่อถึงเวลาบ่ายสองเศษๆซึ่งเป็นเวลาเลิกเรียนของบรรดาเด็กในชั้นอนุบาลเด็กเล็ก นั่นไง เธอบอกกับตัวเอง สายตาที่คลอไปด้วยน้ำตาแห่งความคิดถึง อาลัยอาวรณ์ มองไปที่เด็กน้อยผมเป็นลอน ดวงตาสดใสกลมโต เด็กหญิงตัวน้อยสวมชุดนักเรียนน่ารักเหลือเกิน เด็กน้อยกำลังออกมายืนรอให้สาวรับใช้มารับ ผิดจากเด็กคนอื่นๆที่ดูจะมีความตื่นเต้น เพราะมีพ่อแม่หรืออาจจะเป็นผู้ปกครองที่มีสายเลือดเดียวกันมารอรับ คุณหนูเพชรเจ้าขา แมวมารับแล้วเจ้าค่ะ เด็กน้อยยิ้มรับพอเป็นพิธี ยื่นมือไปจับมือของสาวใช้อย่างที่เคยทำทุกวัน แมวสาวรับใช้ในบ้านหันมามองทางสร้อยระย้าอย่างไม่ได้ตั้งใจ และเป็นอันต้องสะดุ้ง เพราะเธอต้องรีบปาดน้ำตาทิ้ง และใช้นิ้วชี้ปิดปากตนเอง เพื่อส่งสัญญาณไม่ให้แมวบอกใครว่าเธอแอบมาดูลูกที่นี่ คุณสร้อย เธอยิ้มรับ ทอดสายตามองสายเลือดของตัวเองอีกครั้ง เพชรน้ำหนึ่ง ลูกสาวเป็นดังลมหายใจของเธอ ดูไม่มีความสุขเอาเสียเลย แมวรีบส่งคุณหนูขึ้นรถ แล้วรีบมองซ้ายมองขวาพอเห็นท่าว่าไม่มีใคร จึงรีบวิ่งมาหาเธอ คุณสร้อยเจ้าขา เธอบีบมือของแมวแน่น รีบปัดน้ำตาทิ้ง แมว ลูกของฉันเป็นไงบ้าง แมวถึงกับทอดถอนใจ สีหน้าเศร้าหมอง นั่นมันแปลว่าเลวร้าย มิน่าล่ะเด็กที่ควรจะสดใสร่าเริงในวัยกำลังเล่น กำลังเรียนรู้ถึงได้มีท่าทีแปลกไป เขาตีลูกของฉันหรอ เธอสะเทือนใจมาก แมวถอนหายใจออกมาเพราะมันเองก็เกินคำบรรยาย โธ่ลูกของแม่ เธอน้ำตาร่วง อยากได้ลูกสาวที่เธอรักดังดวงใจคืนกลับมาในอ้อมกอด ทำไมถึงได้ใจร้ายนะ แกเป็นแค่เด็กเล็กๆนะ เธอสะอื้นออกมา ฉันจะทำยังไงดีล่ะ ฉันจะช่วยลูกของฉันได้ยังไงแมว เธอร้องร่ำคร่ำครวญ และแมวผู้จงรักภักดีก็จนด้วยคำพูด เพราะตนเองก็ช่วยได้เท่าที่จะทำได้แล้ว แต่คุณหนูของเธอก็ยังถูกกระทำซ้ำๆจากรอบข้างที่ยังมีความไม่พร้อม สร้อยระย้าคืออดีตเมียลับๆของเจ้านายของเธอ เขาร่ำรวยมาก พอเธอพลาดท้องแม่ของเขาก็สืบรู้เรื่องของเธอเข้าพอดี ทีแรกคุณนายจันทราก็ทำทีเป็นยินยอมให้เธอเข้าบ้านได้ แต่ต่อมาเมื่อเธอท้องและคลอด แค่พอให้นมลูก หล่อนก็เฉดหัวเธอออกจากบ้าน พร้อมกับเงินก้อนหนึ่ง ส่วนสามีที่ไร้หัวใจของเธอกลับไม่คิดใยดีต่อเธอแม้แต่น้อย และไม่เคยคิดจะทักท้วง ทุกวันนี้เธอยังจดจำสายตาเย็นชาจากเขาได้ สายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจราวกับเธอไม่มีค่า ไม่มีประโยชน์ต่อเขาอีกต่อไปแล้ว เธอจำเป็นต้องระเห็จออกมาจากบ้านผู้รักมากดีหลังนั้น ไม่กี่เดือน ชานนท์ก็มีเมียใหม่ มาอยู่ด้วยกันที่บ้าน พวกเขาแต่งงานกันอย่างใหญ่โตเอิกเกริก นรีเป็นผู้หญิงในตระกูลของผู้รักมากดี หล่อนทั้งสวยทั้งรวยเหมาะสมกับชานนท์ทุกประการ เธอถูกไล่ถูกขู่สารพัดไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเพชรน้ำหนึ่ง ไม่อย่างนั้นจันทราจะให้คนมาทำร้ายเธอ แต่เธอก็ยังมาคอยด้อมๆมองๆ แค่ขอให้ได้เห็นลูก เพียงสักครั้ง เรื่องของพ่อมันที่ไร้หัวใจจะปฏิบัติต่อเธอยังไงก็ช่างเขาเถิด แต่ลูกก็คือหัวใจของเธอ ตอนนี้สร้อยระย้าได้ขายผลผลิตทางการเกษตร เธอเอาเงินที่ได้มาต่อยอด ซื้อที่ทางเพิ่มเติมเพื่อทำมาหากิน เธอเก็บหอมรอมริบ ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนเธอก็สามารถมีเงินเก็บหลักล้าน ถึงมีความกล้ามากพอที่จะมายืนอยู่ณจุดนี้ แมวคือคนที่อยู่ดูแลตอนที่เธอท้องและรับหน้าที่ดูแลเพชรน้ำหนึ่งในเวลาต่อมา แม้ว่าจะถูกตัดโอกาสไม่ให้ติดต่อกันได้ แต่ตอนนี้เธอจะไม่ยอมทิ้งลูกให้ต้องอยู่ในเงื้อมือของคนใจร้าย คนขับรถเริ่มออกมามองหาแมวแล้ว คุณสร้อย หนูต้องไปแล้วล่ะค่ะ เธอจึงรีบควักเงินจำนวนหนึ่งและเบอร์โทรศัพท์ให้ อีกฝ่ายรีบรับเอาไว้และกลับไปที่รถอย่างไม่ให้ใครรู้พิรุธ สร้อยระย้าแอบชะเง้อมองลูกสาวที่นั่งเงียบๆอยู่ในรถ เธอกินไม่ได้นอนฝันร้ายมาตลอดเกือบ3 ปี รู้อยู่แล้วว่าลูกของเธอต้องถูกคนใจร้ายรังแก นารีน่ะสวยแต่เปลือกนอก หล่อนเองก็โตมากับครอบครัวที่แตกแยก พ่อเจ้าชู้มีเมียน้อยไม่ยอมหยุดหย่อน แม้แต่เมียบ่าวก็ไม่เว้น แต่ละวันจะได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกัน คนเป็นลูกย่อมฝังใจ แล้วจะมารักเด็กที่ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองได้อย่างไร ส่วนชานนท์เองก็เป็นคนบ้างาน เธอรู้มาว่าเขายังแอบพบกับสาวคนอื่นลับหลังภรรยาอีกด้วย นักสืบเอกชนบอกเธอว่า มักจะได้ยินเสียงนารีทะเลาะกับชานนท์บ่อยๆ และแบบนี้เธอจะยอมให้คนใจร้ายแบบนั้นมาเลี้ยงดูลูกของเธอได้อย่างไร คืนนั้นสร้อยระย้ามีโอกาสได้คุยกับแมวทางโทรศัพท์ สาวใช้บอกว่าตอนนี้เพชรน้ำหนึ่งหลับไปแล้ว นารีออกไปงานสังคมส่วนชานนท์ก็ออกไปสังสรรค์กับบรรดาพวกเพื่อนผู้ชาย เธอส่ายหน้าอย่างเอือมระอา ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่จะเป็นพ่อทิ้งลูกได้ขนาดนี้ แมวเล่าให้เธอฟังว่าชานนท์มักจะเมากลับมาตอนดึกๆ แล้วเข้าไปหาเพชรน้ำหนึ่งกลางดึกด้วย คนเมาเดินเตะนู่นเตะนี่ก็สะดุ้งตื่น บางครั้งเพชรน้ำหนึ่งร้องไห้งอแงก็เคยมี ใจร้ายที่สุด เขาเป็นพ่อก็น่าจะดูแลลูกให้ดีที่สุดไม่ใช่หรือ ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ทำตัวเลวขนาดนี้ เธอก็ได้แต่กร่นด่าตนเอง ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเธอไปหลงรักเขาได้อย่างไรกัน นี่แหละนะ หรือว่าเขาจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเธอมาก่อน สร้อยระยาได้รู้ข้อมูลแล้วก็นอนไม่หลับ นี่ถ้าเธอปล่อยไปแบบนี้นานวันเข้า ลูกของเธอคงไม่มีวันมีความสุข แมว เราคงต้องช่วยกันแล้วล่ะ แมวทำท่าลังเลใจ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไล่ออกหรอก เพราะฉันก็พอมีเงินจ้างแมวมาทำงานที่บ้านของฉันได้ แถมยังมีอิสระมากกว่าบ้านนรกนรกหลังนั้นซะอีก คำพูดของสร้อยระยะทำให้แมววางใจ ในวันต่อมา แมวก็แอบออกมาก่อนเวลาเพื่อพบกันกับเธอ ทั้งคู่นัดแนะวางแผนเพื่อทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย สร้อยระยะเริ่มมีความหวังมากขึ้นเมื่อได้คุยกับทนาย เธอยังแอบไปดูลูกอยู่ทุกวัน และแล้ววันหนึ่งเธอก็ได้เห็นว่าเพชรน้ำหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆเธอที่ริมกำแพง เพชรจ๋า เด็กน้อยเงยหน้ามองเธอ สร้อยระย้ายิ้มกว้างน้ำตาเริ่มคลอ คุณน้า คุณน้ารู้จักชื่อของหนูด้วยเหรอคะ รู้สิจ๊ะ ประกายตาของหนูน่ะเหมือนเพชรน้ำหนึ่ง เธอพูดด้วยความซาบซึ้งใจ อยากบอกเหลือเกินว่าแม่นี่แหละเป็นคนตั้งชื่อให้หนูเอง แต่เธอก็ไม่กล้าพูด อยู่ๆน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา คุณน้า คุณน้าร้องไห้ทำไมเหรอคะ เธอยิ้มและรีบปาดน้ำตาทิ้งไป น้ากำลังดีใจนะสิจ๊ะที่ได้เจอกับหนู เพชรน้ำหนึ่งจึงเอียงคอมองเธอ แล้วค่อยๆยื่นมือน้อยๆออกมาเพื่อเช็ดน้ำตาให้กับเธอ มันเป็นนาทีที่ทรมานใจที่สุดในชีวิต โถ ลูกของแม่ เธอจับมือลูกแล้วจูบลงมาที่มือของเด็กน้อย ชื่นใจแม่นัก อย่าร้องไห้เลยนะคะคุณน้า เดี๋ยวลูกของคุณน้าก็ออกมาแล้วล่ะค่ะ เธอสูดจมูก ปากก็ยังจูบมือของลูกไม่หยุด ขอบใจมากๆนะจ๊ะ ที่ปลอบใจนะ เพชรน้ำหนึ่งดึงมือกลับเข้ามาเมื่อได้ยินเสียงเรียก มันเป็นเสียงของชานนท์ เพชร ทำอะไรอยู่ลูก เด็กหญิงรีบหันหน้าไปหาบิดา คุณพ่อขา แกวิ่งไปหาพ่อด้วยความดีใจ เพราะนานๆทีพ่อจะมีเวลามารับบ้าง คุณน้าค่ะคุณพ่อ คุณน้าร้องไห้ เพชรน้ำหนึ่งชี้นิ้วไปที่ริมรั้ว ทว่าเมื่อชานนท์มองไปตรงที่ลูกชี้เขากลับไม่เจอกับผู้ใดเลย แต่ก็คิดว่าลูกคงมโนไปเอง วันนี้พ่อจะพาลูกไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วเราจะไปเที่ยวกัน โอเคไหมคะ เพชรน้ำหนึ่งกรีดกราดด้วยความดีใจ นานๆครั้งพ่อจะมีเวลาพาเที่ยว ส่วนสร้อยระย้าที่นั่งกอดเข่าซ่อนตัวอยู่ริมรั้ว ก็ได้แต่รับฟังสิ่งที่พ่อลูกพูดกัน เธอก็แอบตามไปดู พบว่าชานนท์พาลูกไปทานอาหารจริงๆที่ร้านสุกี้แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าดัง และเขาก็มากับผู้หญิงอีกคนที่ไม่ใช่นารี ผู้หญิงคนนั้นทำท่าทีเหมือนชอบเด็ก ผู้ชายเลวๆ จ้องแต่จะมีผู้หญิงไม่เลิก คอยดูเถอะ ฉันจะฟ้องพวกแกให้ยับ แล้วฉันจะเอาลูกมาเป็นของฉันให้ได้ คอยดู ฉันต้องทำได้ แต่ไม่ว่ายังไงชานนท์ก็ยังมีเวลาพาลูกออกมาเที่ยวบ้าง แต่หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยเจอกับชานนท์อีกเลย แต่ในข้อดีนั้นก็คือเธอก็ได้พูดคุยกับเพชรน้ำหนึ่งอยู่เสมอผ่านรั้วนั่นแหละ เธอมอบตุ๊กตาตัวเล็กๆให้กับลูก บอกว่ามันคือของขวัญแทนใจจากเธอ เพชรน้ำหนึ่งพกมันไปไหนมาไหนอยู่เสมอ ทั้งที่มันเป็นแค่ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่เด็กน้อยก็มักจะเอาออกมาเล่นด้วย และพูดคุยอย่างสม่ำเสมอ นารี ที่มักจะชอบการสังสรรค์กับบรรดาเพื่อนๆ อยู่ดีๆเดินผ่านห้องของเด็กหญิง คราวนี้เกิดสงสัยไม่รู้ว่าเพชรน้ำหนึ่งส่งเสียงเจ้ยเจ้าอยู่คุยอยู่กับใคร ความสงสัยทำให้เธอรีบเปิดประตูเข้าไปดูในห้อง จึงเห็นว่าเด็กหญิงนั่งเขียนเขียนวาดวาดอะไรอยู่เพียงตามลำพัง เยเพชร นั่นแกคุยกับใคร หล่อนถามด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด ผิดกับมาดผู้ดีที่มักแสดงต่อหน้าแม่สามีกับสามีของตัวเอง เบบีค่ะ เด็กน้อยตอบท่าทางหวาดกลัวเพราะนารีเคยดุด่าและตีเธอมาก่อน เบบีอะไรของแก เพื่อนในจินตนาการหรือผีกันแน่ เพชรน้ำหนึ่งรีบก้มหน้าหลบ และมันก็มีเสียงแปลกๆดังแว่วๆออกมาให้ได้ยิน นั่นเสียงอะไรน่ะ นารีเริ่มตวาดอีกครั้ง ขนของคนขี้กลัวถึงกับตั้งลุกชัน เสียงของเบบีค่ะ เพชรน้ำหนึ่งยังคงตอบเหมือนเดิม ตอแหล แกนี่มันขี้โกหกเหมือนเด็กเลี้ยงแกะไม่มีผิด แล้วนารีก็ลงมือตีเด็กตัวน้อย หล่อนทั้งหยิกทั้งตี จนเพชรน้ำหนึ่งร้องไห้จ้า หุบปากนะ ส่งเสียงตวาดใส่เด็กที่ไม่รู้อีโนอีเน อยู่ๆก็มีเสียงคร่ำครวญดังออกมา มันไม่ใช่เสียงของเด็กร้อง แต่มันเป็นเสียงยานครางราวกับว่าเป็นเสียงของผี นั่นเสียงอะไร แกแกล้งฉันเหรอนางเด็กผี นางเด็กนรก มันดังอีกแล้ว คราวนี้นารีขนหัวลุกพรึบ ใบหน้าของหล่อนซีเสียว เชื่อแน่ว่ากำลังถูกผีหลอกจึงถอยหลัง ก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงแหลมปรี๊ด นารีรีบปล่อยมือจากเพชรน้ำหนึ่งแล้วส่งเสียงกรีดร้องออกไปจากห้องของเพชรน้ำหนึ่งทันที สร้อยระย้าถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เพชรจ๋า หนูเป็นอะไรมากไหมลูก เจ็บมากหรือเปล่าจ๊ะคนดี เพชรน้ำหนึ่งเช็ดน้ำตาป้อยๆ เจ็บค่ะ หนูเจ็บตรงนี้ เด็กน้อยชี้นิ้วตรงที่โดนตีและโดนหยิก ให้ตุ๊กตาดู เพียงหายแล้วจ้ะคนดี ไม่เป็นไรนะ เรียกน้าแมวมาอยู่ด้วยกันสิจ๊ะ เด็กน้อยรีบทำตามสร้อยระย้าวางแผนด้วยตัวเอง เธอให้แมวเอากล้องวงจรปิดไปติดในห้องนอนของลูก และเธอก็ใส่เครื่องรับสัญญาณเหมือนการส่งวิทยุที่ตุ๊กตาตัวนั้น เธอได้พูดคุยกับลูก เพราะไม่อยากให้ลูกเหงา แต่นารีกลับคิดว่าลูกของเธอเป็นบ้า แถมยังเอาเรื่องผีบ้าๆบอๆไปเล่าให้ชานนท์ฟัง คืนนั้นเขาก็เลยมาอยู่กับลูกทั้งคืน เพราะอยากรู้ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่นารีเล่าหรือไม่ แต่แล้วมันกลับไม่มีวี่แวว ราวกับนารี คือคนบ้าที่ไร้สติ พอชานนท์เอาเรื่องไปพูดว่ามันไร้สาระ เขานอนกับลูกทั้งคืนไม่เห็นมีอะไร นารีก็เข้ามาตีลูกของเธออีก โทษฐานที่ทำให้ทุกคนคิดว่าเธอเป็นบ้า และเธอก็ยังใช้วิธีเดิมเพื่อข่มขู่ให้นางสองหน้าหยุดตีลูกของเธอสักที ไม่กี่วันถัดมา ทนายความก็ยื่นเรื่องฟ้องร้องเพราะมารดาตัวจริงต้องการจะฟ้องเอาลูกมาเลี้ยงเอง เธอมีภาพรอยเขียวช้ำที่ถูกนารีตี กับพ่อและย่าที่ไม่เคยมีเวลามาสนใจใยดีลูกของเธอ บวกกับความพร้อมของเธอที่พร้อมแล้วจะรับเลี้ยงลูกที่เป็นสายเลือดมาดูแลเอง ทุกคนต่างก็รับรู้การมาของทนายความของเธอ ทุกคนในบ้านมารวมตัวกันที่บ้านหลังจากที่ได้รับหมาย ให้ทราบถึงการมีอยู่ของมารดาที่แท้จริงของเพชรน้ำหนึ่ง นางจันทราหันมามองอดีตลูกสะใภ้ด้วยสายตาอันเคียดแค้น นารีไม่เคยพบเธอมาก่อนจึงยังไม่เข้าใจ สร้อย ชานนท์ถึงกับเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่ไม่อยากจะเชื่อ คุณน้า เพชรน้ำหนึ่งเรียกเธอ หญิงสาวยิ้มหวานให้เด็กน้อย เธอนั่งลงคุกเข่าข้างหนึ่ง อ้าแขนรับเด็กหญิงตัวน้อยที่วิ่งเข้าไปหา ทิ้งให้พ่อยืนนิ่งค้างอยู่ท่าเดิม เธออ้าแขนโอบกอดลูกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ต่อไปนี้เธอไม่ต้องจับมือลูกผ่านลูกกรงเหล็กนั่นอีกแล้ว ตื้นตันใจถึงขนาดร้องไห้ออกมา เป็นไงจ๊ะหนูเพชร นารีตีหนูอีกหรือเปล่า คำถามของเธอทำให้ทุกคนได้แต่อึ้ง นี่หล่อนเอาอะไรมาพูด มันเป็นใครคะ นนท์ คุณแม่ ทุกฝ่ายได้แต่เงียบงัน สร้อยระย้าจึงเริ่มแนะนำตัว ฉันชื่อสร้อยระย้า เป็นแม่แท้ๆของเพชรน้ำหนึ่ง และยังเป็นเมียของผู้ชายสารเลวคนนี้ด้วย ฉันเป็นลูกสะใภ้ของผู้หญิงคนนี้มาก่อน เธอชี้หน้าทุกคนยังไม่ยอมลงให้กับใครอีกต่อไป เมื่อสู้กันด้วยดีไม่ได้ก็ขอเอากฎหมายมาสู้กันก็แล้วกัน นารีได้แต่อ้าปากค้าง ในระหว่างที่ยังงง เธอก็ค่อยๆดูรอยเขียวช้ำบนตัวของลูก นารีตีหนูอีกแล้วเหรอจ๊ะ เด็กน้อยมีสีหน้าเศร้าสร้อยแล้วพยักหน้า คุณนาย คุณทนาย นี่พอจะเป็นหลักฐานได้ใช่ไหม ได้สิครับ แล้วอีกฝ่ายก็รีบถ่ายรูปเก็บเอาไว้ นี่ยังไม่นับรวมที่ฉันเอาหลักฐานที่คุณตีเพชรน้ำหนึ่งในห้องของแกด้วยนะ กี่ครั้งแล้วล่ะ ที่คุณมาระบายอารมณ์กับลูกของฉันน่ะ เธอจงใจด่าว่านารีโดยตรง นี่แกอย่ามาใส่ความฉันนะ จริงหรือเปล่านารี นี่คุณตีลูกของผมอย่างนั้นหรอ เขาถามอย่างไม่อยากจะเชื่อ อย่านะนนท์ คุณอย่าไปเชื่อนางนี่นะ มันโกหก งั้นคุณก็ไปแก้ตัวในศาลก็แล้วกัน ส่วนคุณก็เลวพอกันนั่นแหละ สรยาหันไปต่อว่าชายนนท์ อดีตสามีเอาแต่จ้องมองเธอไม่วางตา คุณเป็นคนทิ้งให้ลูกถูกทำร้าย คุณเอาแต่ทำงาน สัมมาเลเทเมา ทิ้งลูกให้ถูกตี ไม่สงสารลูกบ้างหรือไง ก็ดีเหมือนกัน พวกคุณมันก็เลวกันทั้งครอบครัว และฉันจะพาลูกไปอยู่กับฉัน ลูกจะได้ไม่ต้องอยู่กับครอบครัวที่ไม่มีใครสนใจใยดีแก ไม่ได้ให้ความรักกับแก จบคำพูดนั้น ทนายก็ยื่นเอกสารให้กับพวกเขา และเธอก็พาลูกกลับบ้านของเธอ แม้เด็กน้อยจะไม่เข้าใจ แต่เพราะสร้อยระย้าเคยพูดคุยให้ลูกรู้เรื่องบ้างแล้ว ว่าเธอต้องการจะช่วยเพชรน้ำหนึ่ง จึงวางใจเธอ เพราะอย่างน้อยก็มีมูลนิธิเด็กและสตรีคอยช่วยเหลืออยู่ด้วย แน่ละว่าการฟ้องจะต้องดำเนินไปอีกนาน ชานนท์เขาไม่สู้ เขาปล่อยให้สร้อยระย้าพาลูกไปเลี้ยงเอง แต่เขาก็ไม่คิดจะอยู่กินกับนารีอีกต่อไป เพราะหลักฐานในวิดีโอที่เจ้าหล่อนตีลูกมันทำให้เขารับไม่ได้ ส่วนจันทราแม้จะโกรธ แต่ถึงจะสู้ไปก็ไม่ชนะ เพราะตนเองก็ไม่ได้รักหลาน แล้วก็ไม่มีเวลาให้ พูดง่ายๆว่ารังเกียจ อีกทั้งคิดว่าหลานมีเลือดของคนชั้นต่ำ คิดซะว่าสร้อยระย้าอยากได้ก็เอาไปเลย แต่ชานนท์ผู้ที่เคยเข้าใจผิดมาโดยตลอดก็คอยตามไปดูแลลูกสาวที่บ้านของเธออยู่เสมอ เพชรน้ำหนึ่งยังคงสบายดี บ้านของสร้อยระย้าถึงแม้จะไม่หลังใหญ่โตมาก แต่ก็มีที่วิ่งเล่นกว้างขวาง เพราะเธอปลูกผักอยู่หลายชนิด ทั้งส่งในประเทศและส่งออกต่างประเทศ ตอนนี้แมวมาอยู่กับเธอแล้ว มาทำงานอยู่กับเธอ ไม่ต้องโดนจิกหัวเรียกใช้ ไม่ต้องสงบปากสงบคำ ที่สำคัญที่นี่มีหนุ่มๆกล้ามโตหลายคนอีกด้วย แมวอายุเกือบจะ30แล้ว และอยากมีครอบครัว ส่วนเขาชานนท์ก็มักจะหาโอกาสไปๆมาๆมาหาลูกและแม่ของลูกอยู่เสมอ เขาพยายามขอร้องต่อศาลให้มีโอกาสได้พบกับลูกบ้าง และศาลก็บอกกับเขาว่าเขาควรจะแสดงตัวให้เห็นว่าเขาสามารถเป็นพ่อที่ดีของลูกได้ วันหนึ่งเขามาหาตอนกลางวันแต่วันนั้นลูกไปโรงเรียน สร้อยระย้ามองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ หนูเพชรไปโรงเรียน เขายิ้มนิดๆ ผมรู้แล้ว เธอขมวดคิ้วจ้องเขาอย่างสังเกต วันนี้เขาแต่งตัวสบายๆเหมือนไม่ได้ทำงาน แล้วคุณมาที่นี่ทำไม เขายิ้มหน้าบาน มาง้อแม่ของลูก เธอขมวดคิ้วเจาะก่อนจะชี้นิ้วมาที่ตนเอง มาง้อฉันเนี่ยนะ เขาหัวเราะเบาๆ คุณบ้าหรือเปล่า แต่เขากลับไม่สนใจใยดี เพราะทั้งหมดนี้เองเขาก็เป็นฝ่ายผิดที่หูเบาเชื่อคำของมารดาที่หลอกว่าเธอลักลอบไปหาชายชู้ และแม่ก็เพิ่งจะมาสารภาพกับเขาว่าแม่โกหก เพราะอยากให้เขาเอาลูกมาอยู่ด้วย และแต่งงานกับผู้หญิงที่ดีกว่าเธอ ผมขอโทษนะที่มองคุณผิดไป ผมแค่อยากให้คุณให้โอกาสได้แก้ตัวบ้าง เธอยิ้ม เธอกลับยิ้มอย่างละอาใจ อย่ามาพูดดีเลย เพราะคนอย่างคุณก็มีผู้หญิงไปทั่ว ฉันเห็นคุณไปกับผู้หญิงตั้งหลายคน เธอยิ้มอย่างเชื่อเฉือนเยือกเย็น คุณมันก็เลวพอกันนั่นแหละ เขาไม่พอใจเช่นกันที่เธอว่าอย่างนั้น ผมไม่เคยมีคนอื่น โดยเฉพาะต่อหน้าลูก เธอหัวเราะเยาะเย้ย และพูดเรื่องที่เธอเห็นกับตาที่ร้านสุกี้นั่น มันทำให้เขาหัวเราะออกมาบ้าง นั่นฟ้าใหม่ต่างหาก เลขาของผม เธอไปทำงานให้ผม และเอาเอกสารมาให้ผมก็เลยชวนเธอให้กินสุกี้ด้วยกัน ก่อนจะด่าก็ให้มันรู้ชัดเจนซะก่อนสิ เธอเชิดหน้าเพื่อต่อต้านเขา แล้วฉันจะคอยดู เธอปล่อยให้เขาเข้านอกออกในได้แต่ไม่เคยปล่อยโอกาสให้เขาเข้าใกล้ ปล่อยให้เขามาหาลูกได้ก็เพราะไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่ามีปมด้อย ยอมไปเที่ยวแบบครอบครัวบ้าง แต่ก็ยอมทำไปเพราะต้องการให้ลูกสบายใจ ใช้เวลาเป็นปี กว่าจะยอมให้เขาแตะต้องตัวเธอ ก็เพราะยังรู้สึกโกรธและทิฐิที่มีอยู่ เธอก็เลยยังไม่ยอมให้โอกาสเขา ก็อย่างว่าละคนเคยเจ็บ เจ็บมากก็แค้นมาก ใช้เวลาเกือบ2 ปีคนที่ประสานรอยร้าวให้ได้นั่นก็คือเพชรน้ำหนึ่ง เด็กหญิงอยากให้พ่อง้อแม่สำเร็จเสียที ความคิดอันไร้เดียงสา ต่อจากนี้เด็กน้อยก็แค่จับมือของพ่อกับแม่ มาจับมือกันเอง ส่วนตนเองก็เงยหน้ามองพ่อกับแม่ สร้อยระย้าถึงกับหน้าแดงจัดเพราะไม่คิดว่าลูกจะดึงมือของเขามาจับมือของเธอ ชานนท์ขอบใจลูกสาวตัวน้อย ที่กำลังยิ้มแป้นจนแก้มยุ้ย หลังจากนั้นมันก็เริ่มมาเรื่อยๆ ชานนท์ใช้วันเสาร์อาทิตย์พาลูกกับแม่ของลูกไปเที่ยวทะเล ทุกคนลงเล่นน้ำทะเลด้วยกัน สร้อยระย้าดูเซ็กซี่เวลาเปียกน้ำ แม้ว่าเธอจะไม่ได้สวมชุดวาบหวิว แต่เสื้อยืดสีขาวแนบเนื้อ ก็ทำเอาเขาอยากฝังตัวอ่อนให้เธอมีลูกสาวให้เขาอีกสักคน วันนั้นเขาก็เลยฉวยโอกาสกอดเธอใต้น้ำ แม้ว่าสร้อยระย้าพยายามจะห้ามปรามแล้วเขาก็ไม่สน เวลาที่พวกเขาได้สัมผัสเนื้อตัวก็เหมือนมีไฟฟ้าสถิต ไม่นานถ่านไฟเก่าก็คุโชน ไม่มีใครรู้เลยว่าใต้น้ำทะเลกำลังมีการลูบไล้ปลุกไฟสวาท ชานนท์กลับไม่รอช้า มีโอกาสตอนลูกหลับก็เข้าชาร์จทันที หวังให้เซ็กเยียวยาทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ไม่มีความทิฐิอีกต่อไปแล้ว แต่เพียงไม่นานพวกเขาก็รวมใจกันจนเป็นหนึ่งเดียว เพชรน้ำหนึ่งได้พบแต่ความสุข พ่อแม่ก็รักกัน ไม่นานก็มีน้องมาอยู่ในท้องของแม่ด้วยอีกคน หวังว่าคราวนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสุข จบแล้วนะคะ ถ่านไฟเก่าของสามีไร้หัวใจ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะคะ เวลาตาลงนิยายเรื่องต่อไป ทุกคนก็จะได้ฟังด้วยเนาะ ตาขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ตา เป็นวันพระเนาะ ตรงกับวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ ตาทานเจค่ะ แล้วก็ขอแบ่ง ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ตาได้ตั้งใจกระทำต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนาะ ตาขออุทิศบุญให้ทุกท่าน ขอเพียงแค่ท่านสาธุท่านก็ได้รับ ส่วนบุญนี้เผื่อแผ่ถึงทุกคนแล้วนะคะ ก็ตาเต็มใจมอบให้นะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะ แล้วก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้ มีรายได้นะคะ มาจุนเจือนะคะ ครอบครัวนะ ทุกคนค่ะ เนาะ แล้วก็ ตายังปิดคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ นะ ผมไม่อยากรับพลังลบเข้ามาแล้วค่ะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ